สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์วิไลเพิ่มศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่สถาบันไทยสปาอะคาเดมี่ค่ะ
ครับวันนี้คุณติ๊กมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
หลักสูตรการตลาดค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้เรียนกับครูท่านใดบ้างครับครับ
เรียนกับคุณครูปุ้มและครูเป้นะคะ แล้วก็ คร
ครูเก่ง
ูเก่งค่ะ
ครับครูสอนเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ รู้สึกประทับใจมากและสอนเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ
ครับคุณติ๊กเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านอะไรครับ
ใช้ประโยชน์ในการ อาจจะเปิดธุรกิจในวันข้างหน้านะคะ แต่ก็จะหาประสบการณ์ก่อนค่ะ
ครับแล้วคุณติ๊กทราบข้อมูลข่าวสารสถาบันเราจากสื่อใดครับ
จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
แล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมฮะ
อ๋อไม่ได้เปรียบเทียบค่ะแต่เพียงว่ารู้สึกว่าพอรู้สึกว่าโทรเข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจตั้งแต่ที่โทรเข้ามาครั้งแรกเลยค่ะ ก็เลยลงเรียนที่สถาบันแห่งนี้ค่ะ
ครับอยากให้คุณติ๊กฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนหน่อยครับ
ค่ะเพื่อนพี่น้องๆที่สนใจนะคะ ก็ search ได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ แล้วก็ดูข้อมูลแล้วก็เชิญมาที่โรงเรียนได้เลยค่ะ มาติดต่อทางครูปรึกษาที่โรงเรียนที่นี่เลยค่ะ ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ 9 ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณติ๊กมากนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ